Toyota Hiace GL ปี 2020 เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ไมล์170,000 กิโล รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางมา คันนี้ภายในเป็นภายใน robot 3 แถวนะครับ พร้อมกับ belt 3 จุดทุกตัวนะภายในก็มีการปลูกข้างติดม่านนะครับ ปูพื้นให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะครับ ราคา 859,000 เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะสำหรับตัวหน้าสั้นปี 2017 คันนี้ไมล์100,000 กิโลนะภายในเป็นเบาะ V 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ คันนี้ราคา 759,000 บาทนะครับ ได้เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2017 ไมล์100,000นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก ขนาด 15 นิ้วเป็นแม็กปัดเงานะครับ ยางปี 2023 นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรหน้าโปรไฟล์ รายละเอียดใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับรถตู้มีให้เลือกหลายคันเลย